จังหวัดชลบุรีนะคะ เปิดงาน Digital Grow Green Roadshow ติดอาวุธดิจิทัล ให้ผู้ประกอบการไทยก้าวสู่ธุรกิจสีเขียวอย่างยั่งยืนค่ะ ณ โรงแรม Holiday Inn and Suites ศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายอิสราเจริญชาศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงาน Digital Grow Green Roadshow ภายใต้แนวคิดติดอาวุธดิจิทัล ให้ผู้ประกอบการไทยก้าวสู่ธุรกิจสีเขียวอย่างยั่งยืน ซึ่งมีเป้าหมายในการช่วยผู้ประกอบการไทยนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในธุรกิจสีเขียว เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และส่งเสริมเศรษฐกิจที่ยั่งยืน โดยมีดร.อภิชาติบุตรรอดยังผู้อำนวยการเขตพื้นที่ภาคกลาง และภาคตะวันออก สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ผู้บริหารจากสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรี สมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการหรือผู้แทน ผู้ประกอบการภาคการผลิต และภาคบริการจังหวัดชลบุรีเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง งานนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล ในการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก และคาร์บอนฟุตพรินท์ในองค์กร ซึ่งมีวิทยากรจากหลากหลายองค์กรมาแชร์ความรู้ เกี่ยวกับการลดผลกระทบ จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการใช้เทคโนโลยีในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน นายอิสราเจริญชาศรีได้กล่าวว่าจังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ในโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรม และเมืองอัจฉริยะอย่างต่อเนื่อง เน้นย้ำถึงความสำคัญของการปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของกติกาการค้าโลก โดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม และคาร์บอนฟุตพรินท์งานนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนหลายฝ่าย พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้เรียนรู้ และใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการต้นทุน การปล่อยก๊าซและสร้างมาตรฐานทางธุรกิจที่ยั่งยืน นอกจากนี้งานยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นการวัดการปล่อยก๊าซ การศึกษาเกี่ยวกับมาตรการลดการปล่อยก๊าซและการทำธุรกิจในยุคคาร์บอนต่ำ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและให้ข้อมูลที่จำเป็นในการเปลี่ยนแปลงสู่เศรษฐกิจสีเขียวและคาร์บอนต่ำ ทั้งนี้การจัดงาน Digital Grow Green Roadshow ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการช่วยให้ธุรกิจในจังหวัดชลบุรี และภาคตะวันออกสามารถปรับตัวและเติบโตในยุคเศรษฐกิจที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และสร้างความได้เปรียบในตลาดโลกได้อย่างยั่งยืน